Hey, doctor, I heard Benzie went to my home country, America.
Yeah, America.
America.
Yeah.
ฮัลโหล
Oh.
Benzie, you look different.
เอามานั่งนั่งนั่งไม่เป็นไร
Uh, Ben, have a seat, Benzie.
ถามอะไรหน่อยดิ มามาจากไหน
อ๋อเพิ่งกลับมาจากอเมริกาไง
ตั้งแต่เราก็มาถึงที่นี่แต่งตัวแบบนี้
ใช่อุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอถอด prop ก่อน prop เยอะ
นี่ถามอีกคำถามนึงได้ไหม
หึ
ไม่อายเขาเหรอ
อายทำไมมันหนาว
โอ้ยใช่ ไปอเมริกามานี่
อ๋อ ใช่แล้ว ไปนิวยอร์กมา
เออ
New York, that's my hometown.
ใช่ ไปนิวยอร์กอะไป
Oh, you
เอา
บ้านอยู่เหรอ
เอ
you should have told me.
อ
You could have stayed in my house.
เออ
You could have slept in my bed.
เอาแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงไปพักที่ไหนไหนเล่ามาให้ฟังสิ
โอ้ยพักที่ไหน
อ่า
อะไรก็ไม่รู้อะ hotel motel อะไร hotel อะไรสักอย่างแหละช่างช่างมันเถอะ
มันมันใช้ไม่อย่างนั้นไม่ได้เบนซี่
เอ้า ทำไมอะ
มันมันความหมายคนละอย่างเลยนะ
จะคนละอย่างยังไง
A hotel is a place where you stay. They serve you meals.
อื ม
It's it's very big. High so, high so.
ไม่ใช่ไฮโซ
Classy, classy.
อ๋อ
classy เออ เราใช้ผิด
Maybe you stay a long time at a hotel.
อืม hostel เนี่ยไม่เหมือนกัน hostel เป็นยังไง
Right? A hostel's really small and it's very cheap. They don't have a lot of accommodations, but if you're traveling on a budget, it's a good place.
อืม อืม ใช่
But a little scary.
อ่าแต่มีอีกคำหนึ่งเมื่อกี้ที่เราใช้คือคำว่า motel
Motel, right? A motel is a motorized hotel.
อื ม
Mo means motor. It's where you can park your car and sleep on the first floor.
อ่าฮะ อืม
Motel.
งั้นห้องที่เบนซี่พักก็คงเป็น hotel แหละ เพราะว่ามันเป็นตึกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออนั่นแหละ
Okay, it was a big hotel.
อืมแต่มันไม่จบแค่นั้นไงหมอ เบนซี่ไปถึงเนี่ย พนักงานก็กวนเบนซี่เลยเขาถามหา
อ่า
booking number เบนซี่ก็ยื่นหนังสือให้ไง ก็ booking number แล้วเบนซี่ก็บอกว่า นี่ booking number เขาก็บอกว่า no I want booking number แล้วเบนซี่ผิดตรงไหนอะ
จะบ้าเหรอ
ใช่ไหมพนักงานบ้าใช่ไหม
No, you!
อ้าว
Benzie! You
ใจใจเย็นๆใจเย็นๆมันเป็นอย่างนี้เบนซี่
Benzie, you are crazy.
booking number เบนซี่สับสนคำว่า booking ไม่ได้แปลว่าหนังสือ มันแปลว่าการจอง
อ๋อ
เหมือนคำว่า book ตั๋วเงี้ย
อืม
จองตั๋ว booking number ก็เลยแปลว่า หมายเลขการ
หมายเลขการจอง
จอง
อ๋อ
เออเขาไม่ได้ไปขอหนังสือ
เข้าใจละ อุ้ยตายละ
ใครเป็นบ้า
เออ
แต่ไม่เป็นไรหรอกไปกับเพื่อนเพื่อนก็ช่วยเคลียร์ให้มันจบๆไปแล้วแหละ แต่มันยังไม่จบแค่นี้ไงหมอ พอดีว่าไปบอกเขาว่าจะเอาเป็น double room อืมนั่นแหละเบนซี่ก็คิดว่าเบนซี่บอกชัดเจนนะ แต่พอเปิดห้องไปเนี่ย มันกลายเป็นห้องเตียงเดียว เบนซี่ไปกับเพื่อนผู้หญิงไงเบนซี่ต้องการจะนอนแยกเตียงกันอุ้ยไปนอนกับผู้หญิงขนลุก
Doctor, he's double sick.
คำว่า single room double room หรือ twin room เนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงเตียง single room คืออะไรครับ
A single room is one room, one bed.
อืม อ่า
Single room.
อ๋อ
ก็คือให้คิดถึงเตียงไว้ single room ก็คือเตียงเดี่ยวในห้องหนึ่งห้อง
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ่าก็คือใช้สำหรับคนคนเดียวพักแต่ double room เนี่ยแตกต่างกัน double room คืออะไร
It's not two rooms. It's only one room, but with a big bed for two people.
อ๋อ
อืม
Double, two people.
เข้าใจแล้ว
เข้าใจไหมครับห้องที่เราต้องการสงสัยจะเป็นคำนี้ twin room
Twin room. A twin room is one room, but two beds. You sleep separate.
อ่า
อ๋อแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะพักห้องสูทพอบอกว่าจะพักห้องสูทเนี่ยพนักงานเขาก็บอกว่าไม่มี
อืม
Why, why would you wear a suit to your bed?
ไม่ใช่ก็บอกว่าจะไปพักห้องสูทหมายถึง suite room อะ you
Suit room, doctor? ไม่มี <laughs> Suit room. Oh, you're thinking of a suite room.
Suite room
หอมหวาน
ไม่ไม่ไม่ไปกับเพื่อนสาวไม่ได้หวานไม่หวานแหวว
ไม่ไม่ไม่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้คือว่าไอ้ห้องเนี่ยเราออกเสียงผิด
อ้าวจริงเหรอ
อ่าใช่ออกเสียงสูตรไม่ได้มันมีตัวมันสะกดเหมือนสูตรแต่มันมีตัว e ตามหลัง
ตัว E.
มันเป็นคำที่มาจากฝรั่งเศสต้องอ่านว่า suite
Sweet.
Suite
ไม่ได้แปลว่าหวานเหมือนเมื่อกี้
อ่า
มันแปลว่าห้องชุดห้องใหญ่
อืมงั้นเบนซี่ก็จำไว้ว่า suite room เนี่ยก็คือห้องใหญ่ห้องชุดอ่าแบบนี้
ๆเออ
Okay.
ถูกไหมหมอ
ถูก single room คือ อะไร
single room เป็นห้องเดียวเตียงเดียวสำหรับคนโสดมาคนเดียว
Yes.
อ่า
อ่า
Okay.
double room
Double room.
double room เป็นห้องที่มีเตียงเดียวแต่เตียงใหญ่สำหรับคนที่ไปด้วยกันสองคนอ่า
Yes.
อืม
And
twin
twin room.
ต่างกันยังไง
Twin room นี่ไงเบนซี่ต้องการห้องนี้ก็คือห้องที่มีสองเตียงอ่าพักสองคนนอนแยกกันอ่า
Oh wow, I think he's cured.
He's cured!
ฝึกภาษาอังกฤษแล้วอ่ะจะไปเมืองนอกแต่ไงก็อย่าลืมกด subscribe ChocChip Channel ด้วย